ท่านประธานธนโชติครับ อาริยาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลจิตเวชแล้วนะครับ ท่านวางใจได้ ถึงเธอจะมีชีวิตอยู่ ก็เหมือนตายทั้งเป็นแหละครับ
พ่อครับ ผมจับคนที่ทำให้พ่อตายได้แล้วนะครับ
ธนโชติพ่อฉันถูกใส่ร้าย โดนพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิตก็เพราะคุณ แม่ฉันก็หัวใจวายจนเป็นอัมพาต ยังไม่พอใจคุณอีกเหรอ
ไม่พอ ฉันจะทำให้ทั้งชีวิตของเธอเจ็บปวดตลอดไป เหมือนตายทั้งเป็น อยู่ไม่ได้ ตายก็ไม่ได้
โรงพยาบาลจิตเวชนี่ มีของดีๆแบบนี้ด้วย คุณชาญลบนี่ ไม่ได้หลอกเราจริงๆ เปิดแล้วเหรอสาวน้อย
คลิกด้านล่างเพื่อชมเต็มเรื่อง